ต้องชูแบตติ
สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ เวลา เท่าใดเวลาเท่าใด บ่ท็อปบ่ท็อป
โอ้ย
บ่ท็อปบ่มีนาฬิกา ช่วงนี้ก็ประมาณตี 5นะครับพี่น้องครับ สดๆนะครับผมแบบ ไปเห็นเพิ่นแบบ ฆาตกรรมงัวเลยครับ <laughs> สดๆเลยครับพี่น้องครับ อันนี้เขาเอิ้นเนื้อหยังบ่าวท็อป
อันนี้เป็นเนื้อเสือครับผม
เนื้อเสือ เอาใส่ว่าไปเขียงงัว ได้เนื้อเสือมา
ไปซื้อว่าสิไปซื้อเงื้อไอ้งัวได้เสือมาครับ
ได้เสือมานะครับ ตกใจนะครับ เป็นการใหญ่เลยครับผม ตกใจเป็นการใหญ่ เพราะว่าตกใจนะครับ แบบว่าย้านเป็นสัตว์สงวนสัตว์หยังเขาแหน่ ก็เลย บ่นี่ปานใด แต่ว่าก็ได้มาแล้วก็
อันนี้ก็สิลองให้บ่าวเล็กจุเบิ่งนะครับเนาะ
สิ พาจวดจักหน่อยครับผม ก็มื้อนี้ก็ถือเป็น
จักหน่อยก็สิเอาไปย่างไปเป็นสะดุ้งไฟจักหน่อยนะครับ
อ๋อ เป็นหลายเมนูเนาะมื้อนี้เนาะเป็นหลายเมนูครับผม
ครับ
เดี๋ยวก็สิให้ แฟนเพจได้ติดตามรับชมกันในตอนต่อไปนะครับผม ช่วงนี้ก็สิหั่นเป็นจุนะครับผม แบบเสือร้องไห้นะครับผม
จุเสือครับผม
จุเสือจุเสือครับผม ให้ลองเบิ่งจักหน่อยจักคำ คำปมๆนี่ล่ะพี่น้อง
นี่ครับ
เอ้ยพี่น้อง
อ่ะ
พี่น้องคิดว่าสดบ่สดเนื้อดิ้นน่ะพี่น้องคิดเบิ่งอะ อันนี้ก็บ่ได้เว้าเกินความเป็นจริงเกินเลยปานใดเนาะ ดิ้นอีหลีเนี่ย ปัดออกจักหน่อยนะใหญ่โพด ขออนุญาตนะครับพี่น้องครับ ได้ทะเลาะกันจักหน่อย ปาดใหญ่โพด บ่เบิ่งคน คนยังผู้น้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ขออนุญาตนะครับพี่น้องครับ แบบ อื้อหือบ่อยากบอกไผเลย อื้อหือคำแรกครับบ่
ในชีวิต
ในชีวิตเลยบ่แม่นคำโอ้ๆดอกคำแรกในชีวิต เออ
วิ่งดิ
ปากบอกเลยคำแรกในชีวิต มันเป็นจั่งซี้วะ
สวัสดี จะไปกินที่เกียว
เตรียมมัดพออัง พี่น้อง
จังสี่บ่เสือ
บ่แม่นสิเป็นจั่งใดพี่น้องคำแรกในชีวิต เหนียว
คำสุดท้าย
เหนียวคำสุดท้ายในชีวิตเศร้าแล้วบัดนี้พี่น้องเศร้า เหนียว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  ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตเนาะ ก็ลองเบิ่งเกิดมาเทื่อหนึ่ง คือจั่งพี่ตูนเพิ่นว่าล่ะเนาะ ตูนบอดี้สแลมเพิ่นว่าหำเราใช้ซะ เพิ่นว่าจั่งซั้น นี่ครับผมเป็นการสดๆปาด สดๆสิเอาไปย่างสะดุ้งไฟแม่นบ่
ครับผมเอาไปสะดวกไป
บ่าวท็อป นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เราสิให้พี่น้องได้รับชม <laughs> โอ้หำหวานจิรำ เนื้อเสือพี่น้องมันโหดร้ายอีหลีมัน แล่นออกจาก นี่เลย อื้อหือเป็นการ สดๆครับพี่น้องครับสดๆบ่มีการ เตรียมบ่มีการนี่มาก่อน สดๆเลยครึ่งโลมื้อนี้ครึ่งโล สองคนสามคน โอ้ยว่านั่นบ่แม่นคน
ยำ ยำตะเบิดติมื้อนี้
นั่นบ่แม่นคน <laughs> จักหน่อยสิพาไปเบิ่งบ่าวเจนนะครับ เดินทางมาจากไสบุ ลำทะเมนชัยบ่ ก็บ้านพี่เมืองน้องเนาะครับ
อันนี้ สีนี้สีบางอย่างนี่
สิเป็น
เจ๊เนาะ
ลักษณะ เนื้อติดมันครับ เนื้อติดมันคักๆเลยแหละ แต่ว่ามันสิมันหลายจักหน่อย
สดแล้ว
แต่ ส่วนตัวก็บ่ปลื้มปานใดเดะ เหนียว แต่ก็ลองเบิ่งเนาะคำว่าลองเนาะ แต่อันนี้ก็เซาลองแล้วอันนี้
เทื่อเดียวครับเทื่อสุดท้าย
เทื่อเดียวและเทื่อสุดท้าย อันนี้สิ มีการหมักกันหยังบ่ครับนี่
เนื้องัวก็คือบ่ต้องหมักหยังหลายครับใส่แต่เกลือก็พอครับผม
ใส่เกลือหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็สิเอาไปย่างสะดุ้งไฟจักหน่อยบ่สุกแรงนะครับเป็นการสะดุ้ง สะดุ้งสะเดิดนั่นแหละพี่น้อง อื้อหือ คันผู้ใดได้รับชมตอนนี้นะ อยากให้มาเห็นบรรยากาศนะครับตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาตีห้า ประมาณตี 5:10 น.นะครับผม แบบบรรยากาศแบบ เย็นๆนะครับบ้านเราบ้านนอกบ้านนา ไฟก็กำลังลุกโชนนะครับ เนื้อก็พร้อมนะครับ นี่นะครับเนื้อที่ย่างนะครับ สะดุ้งเป็นสะดุ้งนะครับ สะดุ้งไฟหน่อยหนึ่ง เป็นการโรยเกลือนะครับจากเชฟ เกลืออินทรีย์นะครับเนาะ โฆษณาจักหน่อย เกลืออินทรีย์
ไปเลยครับมัน
วิธีการนะครับ โอ้ย อยากให้พี่น้องมาเห็นบรรยากาศ เป็นตาย้านคักพี่น้อง
เนื้อเสือไตรมึกนี่สวด
มาลองเบิ่งสะดุ้งนะครับจักหน่อย เดี๋ยวเราสิตามติดเมนูไป เมนูจุนี่เราขอผ่านไปก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันแล้วแต่คนมักนะครับ ผู้ใดมักก็แซ่บ สำหรับผมก็บ่ค่อยโอเคปานใด มันเหนียว อื้อหือ ลงเตาย่างแล้วครับผม ประมาณจัก บ่เกิน5 นาทีครับ ได้เอาขึ้นแน่นอน สะดุ้งเล็กน้อย อื้อหือ ไฟแตกดีครับ จวดคักพี่น้อง เอาขออนุญาตพลิกจักหน่อยครับ มีชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้ เนื้อครึ่งโลนะครับผม โอ้ ก็หลายเติบอยู่ครับ ครึ่งโลนี่กินสองคนก็บ่เบิดพู้นล่ะ เดี๋ยวสิได้ไว้ให้บ่าวท็อปนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นมื้อหลังมื้ออื่นมื้อก่อนนะครับ ได้มาพ้อกันใหม่ ก็จั่งว่ากันใหม่นะครับ มื้อนี้ก็ กินพอหอมปากหอมคอนะครับ แต่ว่าก็มีภาระหน้าที่นะครับ ในการ ใช้ชีวิตนะครับผม เดี๋ยวให้ไว้ให้บ่าวท็อปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ มื้อหลังมื้ออื่นก็บ่สดก็บ่เป็นหยัง กินคือเก่า ก็มื้อนี้เราถือโอกาสว่าได้ลองนะครับ เสือร้องไห้ บ่าวท็อปเพิ่นอยากลอง เดี๋ยวให้ โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง
เบิ่งบ่าวเจนนะ
<laughs> บ่าวเจนเด้อ ผู้ใดแนมเห็นไกลไกล ใต้กก สำสา นอนขาไขว่ห้างซ้ำ เอ้ย สบายคัก สบายปานหมา แต่บ่แม่นหมานะครับ คน สุดยอดคัก ขออนุญาตตัดภาพมา ได้ลองครั้งแรกครับ ผู้ใดเคยลองแล้วก็แชร์ประสบการณ์มาใต้คลิปได้นะครับผม เอ้า หยังน้อบัดนี้น้อ โอ้นึกว่าบ่าวเจนบ่าวหมาตัวนี้ ได้ยินเสียง
จานมา
จันหมาตัวนี้ หมาก็หลายคักบ้านนี้ บัดยามคนมา กินนั่นกินนี่ก็บ่เห่าเดะหมานี่ก็ดาย พวกมาบวกลบคูณหารนั่นนะ
มือเดียวสนามอังหมด
เอ๊ะตุ๊ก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  จีบเอาเต้นั่นน่ะมาตอนนู้นก็เอา
ทุกขนาดนี้
โอ้ขออนุญาตนะครับบ่โฆษณานะครับผมเห็นไอ้ขวดเหลืองๆ ขออนุญาตประทานอภัย อู้เตะอยู่เนี่ย
อืม
เหนียวพี่น้อง อย่าแนมเลยเหนียว
บ่แม่นแนวเลย
มันบ่แม่น
สดนะ
ย่องว่ะ
อืม
វាក៏ក្តឹបដងតែវា
มันไม่ใช่แนวครับ
นี่ก็ เดี๋ยวไอ้เยี่ยมชอบ เช่าให้โอยเป็นการส่วนตัวพองอย่างนะ ก็เลยบวกอันนี้แต่พองก็เพียงแต่ ไฟครับไฟ ยอดเลย มีรถแล่นผ่านมาคันหนึ่งครับผม ก็เป็นช่วงเวลาตี 5กว่านะครับ น้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดนะครับเตรียมพร้อม ไอ้ผักสวนครัว ปลูกเองนะครับปลูกเองกินเอง โอ้ จัก ผู้ใดบ่เชื่อนะครับผมตี 4ตี 5นะครับโอ้ย พิธีกรจนหาวพู้นล่ะ ตี 5อีหลีครับ